รันวงการแฟชั่นอีกหนึ่งเมื่อวิกตอเรีย เบ็คแฮมโพสถึงลิซ่า BLACKPINK แบบนี้ทำเอาตื่นเต้นกันทั่วโลก สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องความปังของลิซ่ากันต่อค่ะ รวมถึงอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆอีกด้วยค่ะ เรียกว่าแม้แต่ตัวแม่วงการแฟชั่นโลกอย่างวิกตอเรีย เบ็คแฮมล่าสุดก็ต้องขอซูฮกให้กับความปังและทรงอิทธิพลของลิซ่า BLACKPINK หลังจากที่สาวๆไปร่วมงานคอนเสิร์ตการกุศลและได้ใกล้ชิดกับผู้นำฝรั่งเศสและครอบครัว ไม่นานถัดจากนั้นนิตยสารแฟชั่นชื่อดังมาดามฟิกาโรปารีสก็ได้เผยเซตภาพที่ลิซ่ามาขึ้นปกในธีมสาวนักดนตรีที่สวยเก่งเซ็กซี่มีคลาสครบเครื่อง ล่าสุดค่ะทางวิกตอเรีย เบ็คแฮมหรือพอสไปนะคะ แห่งวง Spice Girls เธอได้โพสต์ถึงลิซ่าในฐานะ muse หรือผู้มีแรงบันดาลใจของแบรนด์วิกตอเรีย เบ็คแฮมซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าซึ่งโด่งดังระดับโลกของเธอ โดยในโพสต์นี้เป็นภาพที่ลิซ่าสวมชุดเสื้อกระโปรงสีดำเรียบหรูอวดเอวคอดทำเอาแฟนๆเห็นแล้วต้องปลื้มหวีดกันยกใหญ่เลยค่ะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ของทั้งแบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงบูการีสัญชาติอิตาเลียนและแบรนด์แฟชั่นซีรีน สัญชาติฝรั่งเศสอยู่แล้ว ยังเป็น muse ของแบรนด์วิกตอเรีย เบ็คแฮม ต้องบอกเลยว่าลิซ่าทรงอิทธิพลในแวดวงแฟชั่นโลกจนใครต่อใครก็อยากดึงตัวไปร่วมงานด้วยอย่างแท้จริง และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่แอดนำมาเล่าให้กันฟังนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ